สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับเกม FIFA Online 3ครับกับผม RpTH Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะพามารีวิว แพ็กเตะใน Mp Shop นะครับ ซึ่งเป็นแพ็กนักเตะกองหน้ากองกลางแล้วก็กองหลังนะครับ อย่างชุดนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันคุ้มนะครับ ถ้าเราไม่ปล่อยให้ Mp Shop มันสูญเปล่าไปนะครับ เดี๋ยวยังไงเรามาดูรีวิวนะครับว่าจะโอเคไหมนะครับ ซึ่งท้ายคลิปจะมีบวก8นะครับ แล้วก็จะมีอัปเดตกิจกรรมนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด นักเตะกองหน้า Best 100ก่อนนะครับ เราจะดูว่ามันจะ เป็นของฟรีที่คุ้มค่าหรือเปล่านะครับ มา นั่นไงนะครับ ผมบอกแล้วนะครับ ของฟรีมันคุ้มค่านะครับ บางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ แต่ผมคิดว่ามันโอเคนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูชุดต่อไปกันนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันต่อกับชุดที่2นะครับ ซึ่งชุดนี้จะเป็นกองกลางนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูนะครับว่าพอเมื่อกี้กองหน้ากินมันก็มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ากองกลางจะมีตัวไหนมาบ้างนะครับ เป็นปี 2015 นะครับโอเคครับ เรามาดูกันนะครับ โอ้โห อินเนสตานะครับ โอ้โห โทนี่โครสนะครับ มาเบิ้ลนะครับ มาเบิ้ล ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกองหลังกันต่อครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ มาดูกันกับชุดสุดท้ายนะครับ แล้วชุดนี้จะเป็นนักเตะกองหลังนะครับ แล้วก็ซึ่งชุดที่เปิดไปก็ถือว่าโอเคนะครับ ซึ่งกองหน้ากิดมันก็มานะครับ โอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับ Mp Shop ซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามไปนะครับ ซึ่งผมคิดว่ามันโอเคเลยนะครับ ถ้าเราจะไม่ปล่อยให้มันสูญเปล่านะครับ โอเคครับ เรามาดูชุดสุดท้ายนะครับ กองหลังนะครับ มา โอเคนะครับ เท่าที่ผมดูมานะครับ ผมคิดว่า ถ้าจะเปิดนะครับ น่าจะลุ้นกองหน้าครับ กองหน้าน่าจะโอเคกว่านะครับ เพราะราคาเกรดมันจะสูงนะครับ ส่วนกองหลังราคาเกรดมันจะต่ำหน่อยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะเปิดกองหน้าดีกว่านะครับ โอเคนะครับ มากันต่อกับช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ กับช่วงตีให้แตกแหกให้สุดกับ RpTH Channel นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาตีบวกมานูเอล Neuer นะครับ 10U นะครับ เป็นบวก8นะครับ ก็7กับ5นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ซึ่งคลิปล่าสุดที่ตีบวกผมก็ตีบวกอิสโก้ติดด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็รอจังหวะแป๊บนึงนะครับ ผมขอชวนกัน3ทีนะครับ มา จะมาหรือเปล่า มาดู มาดู มา โอ้โห ไม่ติดนะครับ หลับสบายนะครับ โอ้โห โอเคนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอฝากกิจกรรมไว้ด้วยนะครับ กับกิจกรรม FO3 มันสนุกชุดไม่อยู่นะครับ ซึ่งเป็นกิจกรรมเล็กๆน้อยๆของผมนะครับ ที่จัดขึ้นนะครับ จะให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ร่วมเล่นกันนะครับ กติกายังไงอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ร่วมเล่นสนุกกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ใกล้ดูเหมือนว่าใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ เพราะยอดวิวที่กำหนดไว้ใกล้ถึงแล้วนะครับ โอเคครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ขอฝาก กดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับ หากไม่พอใจหรือว่าติดขัดยังไง มีอะไรนำเสนอให้ผมแก้ไขก็แนะนำได้ใต้คลิปนะครับ ถือว่า แนะนำการปรับปรุงนะครับ ไม่ว่ากันนะครับ พูดมาได้นะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ